ไป เก็บไปหนึ่งคิว ผมรู้เพื่อนไหว ผมรู้เพื่อนไหว โอ้ยหัวโผล่นะหนู เอาละเพื่อนเก็บไปหนึ่งครับจังหวะนี้ อุ้ย หัวแตกไป จะมาวัดอะไรกับลูดซิ่งผม
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง
ในวันที่ไอเทมระดับตำนานกลับมาอีกครั้ง แต่กลับมาแค่หัว ใช่ครับ หัวขาวกลับมาขายแล้ว แต่รอบนี้ไม่มีชุดเต็ม คนอื่นอาจจะได้แค่หัว แต่ผมมีทั้งเซ็ต และวันนี้ผมจะพาพลังหัวขาวไปลงแรงกันครับ ใครว่าหัวขาวมีดีแค่ทรงผม เดี๋ยวดูพลังของมันว่ามันจะทำให้คนเล่นโหดขึ้นขนาดไหน ไปดูในเกมมันเลยครับ Let's go โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย เราจะใช้ชุดหัวขาวเราในการคิวให้ยับไปเลยนะครับ มาดูซิว่าเราจะได้ถึง สิบ คิวหรือเปล่าในโหมด สี่ วี สี่ เออ จะไหวหรือเปล่า จะ BOOYAH ไหมต้องรอลุ้นกัน
มันเดือดกันมา มันเดือดกัน เจ้าระเบิดเหรอ เจ้าระเบิดเหรอ ไป เก็บไปหนึ่งคิว อุ้ย อะไรอ่ะ โดน จี สิบแปด ยิง ล้มไปเลยอ่ะ เพื่อนไหวป่ะเพื่อน อุ้ย เพื่อนโดนระเบิด
First blood.
เพื่อนดึงได้เพื่อน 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 เก็บ damage ก่อน เก็บ damage ก่อน อุ้ย
เกมแรกก็ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ไปดูเกมที่สองกันเลย
A few moments later.
เพื่อนไปด้วยเพื่อน โอ้โห เพื่อนขึ้นบนทุกคน เพื่อนขึ้นบน เพื่อนขึ้นบน เพื่อนรอด้วย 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 ผมรู้เพื่อนไหว ผมรู้เพื่อนไหว โอ้ยหัวโผล่นะหนู หุ้ย เกือบหัวแตก ไม่ได้ตึง พลิกไปยิงได้นะเนี่ย ยิงฟรีเลย มีตัวอยู่บนบ้านนะ
First blood.
ผมยิงได้นะ รอ รอมันโผล่มา รอมันโผล่มา เรียบร้อย คิวหนึ่งมาก่อนเลย
พบศัตรูแล้ว
เหมือนมันวิ่งไปเล่นฝั่งนู้นนะ สวยเพื่อนซ้ำเลยซ้ำเลย แดดไปเลย เฮ้ยวอลหมดลืมไอ้วอลหมดเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบกหน่อยเพื่อนตรงนี้สองตัวเลยตรงนี้สองตัวเลยเพื่อนสวยเพื่อนยิงดาวไปหนึ่งเพื่อนลงดิเพื่อน
อุ้ย แล้วปิดวินที่สองไม่ได้ยังง่ายดายเพื่อนโคตรเอาอะ
เดี๋ยวผมต้องคิวเยอะๆเดี๋ยวผมจะคิว เอ็ม วี พี ของทีมรอดู ยังไงผมก็ เอ็ม วี พี การวางเป้าสำคัญ ออกไปไม่น่าปลอดภัยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเช็ค line up แป๊บ อุ้ยตัวไกล หน้าไกลไหลหลังมา โห หัวแตกไป จะมาวัดอะไรกับลูดซิ่งผม อุ้ย ดาวไปหนึ่งสวย โดนผมไปดิ มาดิ มาดิ เรียบร้อยครับ
เก็บไปสาม triple kill โคตรจะชิลอะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย snipe snipe คม snipe คมมากตอนนี้ snipe คมมาก snipe คมมาก snipe อยู่ตรงเครนครับจังหวะนี้ snipe snipe เอา snipe เอาอะ อุ้ย snipe คมมาก
พี่ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
ไม่ได้ครับชุบไม่ได้ครับ
First blood.
เอาดีสวยเพื่อน เปิดสวยเปิดสวย ระวังนะ snipe มันคมมากเลย
อย่าให้มีครั้งที่สอง
หน้าไกล ดาวหนึ่ง
Double kill.
เหลือ snipe ตัวเดียวพี่ อุ้ยอู้ snipe อย่างคมเลย
สวยครับเพื่อนปิด win โคตรสวยงามอ่ะ โคตรชิวอ่ะก็เก็บ BOOYAH ไปได้โคตรตึงอ่ะ เดี๋ยวอาจจะคิดว่าฟลุกเดี๋ยวมาเล่นหมาป่าเดียวดายโชว์เลยเผื่อเจอตึง
เอาละครับมา หัวขาวพลังหัวขาวพลังหัวขาว ปึ๊บไอ้วอไว้ครับ ปั๊บปั๊บ
อันนี้แค่วอร์มของจริงยังไม่เริ่ม
ให้หัวไป เล่นระเบิดอะเรา มาดิ มันหลอกไอ้วอไป มาดิ เจ็บ เจ็บหนักปางตาย เรียบร้อยครับ
รู้ทุกจุดถ้าใส่หัวขาว
มาดิ
โดนผมไปอีกแล้วอะ
โดนละ โดนแล้ว
จับทางได้แล้วก็ไม่น่ารอด
ทำการปีนไอวอลนะ เรียบร้อยครับ
โดนผมสวนหลับไปดิโดน
ปีนไอวอลไป ทำศพไปเลย ซีเข็ด ซีเข็ด
ถ้าชอบสไตล์หัวขาวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย